ไม่ไม่เป็นเป็นร้านขายของสหการค้าขายของพวกยี่สิบบาทพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มีพลาสติกมีที่นอนอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
สิบหกนาที
อันนั้นเพิ่งรู้
ก็คือว่านั้นนั้น ออกมาใช่นั้นคือเพิ่งรู้ออกจากห้องออกจากห้องแล้วเขาเพิ่งรู้แล้วเขาหันหน้าคือไปขวามือใช่ไหมเพราะห้องหนูจะอยู่อีกฝั่งนี้ไงแล้วก็หนูหันหน้าไปขวามือก็จะเห็นว่าเป็นไฟสีส้มกระจายอยู่แล้วแต่มันขึ้นออกจากพื้นแต่ฝั่งนู้นนั้น
อ่าอ่า อืม อ่า อ่า อืม อ่า อ่า
คือตอนแรกหนูก็ยังไม่คิดอะไรหนูเอาตัวของหนูออกจากห้องก่อนออกจากร้านก่อนเห็นแต่กุญแจด้านหลังออกจากด้านหลังเอาตัวรถอะไรออกมาก่อนแล้วก็ไปตะโกนอยู่ด้านหลังขอความช่วยเหลือพี่เขาที่ว่านั่งกินข้าวกันอยู่ด้านหลังอะค่ะ
อ่า อ่า อืมอืม อืมอืม อ่าที่ร้านนั่นใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่ค่ะที่ร้านนะคะ เขาก็ช่วยเหลือหนูอย่างดีเลย
อ่าอ่า
แล้วก็โทรหาเถ้าแก่เถ้าแก่ก็เรียกเพื่อนเขามา
อ่า
ค่ะมาประสานงานกันแล้วก็โทรเรื่องดับเพลิงอะไรมาเขาเข้ามากันหมด
อ่าอ่าโอเคแล้วพอจะทราบสาเหตุไหม
หนูไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าที่รู้ๆเพราะว่าฝั่งนั้นมันไม่มีมันไม่มีไฟมันไม่มีเบรกเกอร์ตัวไฟเบรกเกอร์ตัวไฟจะอยู่ด้านหลังห้อง
อืมอืม
จะอยู่ฝั่งนู้นมากกว่า
อืม
แล้วก็เบรกเกอร์ไฟที่ว่าจะเป็นตัวตัดสวิตช์ก็จะอยู่ล็อกนี้
อืม
จะอยู่ล็อกหม้อ
อืม
ใช่ค่ะแต่ฝั่งนู้นคือไม่มีตัวไฟอะไรเลย มีแต่ของเล่นพวกถุงดำพวกถุงพลาสติกแล้วก็พวกลังโฟม
ไม่ได้จุดธูปจุดเทียนอะไรนะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะฝั่งนั้น แล้วก็พวกถ่านถ่านก่อไฟจะอยู่โซนนั้นหมดเลยพวกรองเท้าคือจะอยู่โซนนั้น
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เชื้อเพลิงอย่างดี
แต่ว่าไฟตรงนั้นสายไฟอะไรไม่มีเลยใช่ไหม
คือไม่มีสายไฟเลยอะค่ะ
ปลั๊กไฟอะไรไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นเราได้ยินเสียงอะไรไหมเรา
ก็คือตอนก่อนก่อนที่ว่าหนูจะออกก็คือว่าหนูนอนอยู่ในห้องแต่ว่าไฟมันดับพอไฟดับหนูร้อน
ครับ ครับ
ก็คือนอนไม่ได้ก็คือร้อนคือแป๊บเดียว
อ่าครับผม อ่าใช่เมื่อคืนตีหนึ่งไฟดับ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
ไฟดับอยู่ประมาณสิบนาที
ไฟดับเลย แล้วก็หนูก็ออนออกมาจากห้องแล้วก็เดินหันแล้วก็เปิดประตูแล้วก็หันไปขวามือก็เห็นแล้วว่าไฟขึ้นแล้ว
ครับ อืม
เอาตัวเองหนีถือของออกมาแล้วก็วิ่งไปด้านหลังเลยค่ะไปเปิดประตูเอารถออกแล้วก็ขี่รถมาโวยวายอยู่ด้านหลังให้ขอความช่วยเหลือ
ได้หยิบอะไรมาบ้าง
หยิบโทรศัพท์เล็บเล็กแล้วกระเป๋าตังค์
อืม
แค่นั้น